อันนี้ออกสะก่อนคันนั้นแล้วกัน
เครื่องสักการะ ก่อนครับ
เนาะ <laughs>
ม้วนไปนะ
เอา มาหาเต๋า ใช่ละ มหาเต๋า
ม้วนเอาเป็นส่วน
อันผู้สอบประโยคเก่าได้ใหม่ๆอุ้มองค์พระสลาย แต่ว่าฐานนั้นหนักบ่ละ
ส่วนไผส่วนมันมีบ่นี่
หนักอยู่เลยครับ
เอา
กันยังหนักแห้ง
อันชัดอัน นั่นเนี่ย แมนอีหลีตัวละ
สั้นหนึ่งครับ สั้นหนึ่ง
ฮะ
ถอดได้
ถอดได้แม่นบ่ เอาองค์พระออกซะก่อนชัดออกซะก่อนซะละ แม่นบ่
ถอดไปตามลำดับ
เอาไป ทั้งเบิดหรือสิเอาไปแต่องค์พระกัน
องค์พระกับบุษบกล่ะ
มีมีดบ่ครับ
แกะน็อตขันน็อตออกบ่
ฮะ
มีน็อตที่ใดอยู่บ่
น็อตนั่นนะครับ
อัน ถอดออกได้บ่อันบุษบกอัน
ได้ครับมันมี
บทสบก
หูเสียบครับคุณตาครับ
ฮะ
มันเป็นแนวซุปเขาครับ
มันถอดในช่วงนี้ช่องนี้ไม่ได้ครับ
เอียงจังหน่อยครับ
บ่แม่นเอานั่นแหละนั่นแหละ
เอาตัวนี้
ถอดได้บ่
ตัดเอากัน
อย่าจับครับอย่าจับ
คันเฮาบ่เฮ็ดต้นนี้แล้วก่อนมืองานหันยุ่งอีหลีนะบ่จัก
ครับมันต้องเตรียมมาก่อน
ครับ
เตรียมออกมา
อู้ เออ นั่นแหละ หันเห็นบ่
เป็นพุทธศิลป์และศิลป์นี่
ครับ จื้อไว้เด้อหั่นน่ะ
ครับจะถอดตัวนี้
ทองคำ
เอาอัน อุ้มองค์พระบัดนี้ละ ฐานตั้งหากเด้
จับระวังตัวนี้หลุดนะครับ ระวังตัวนี้หลุด
ผมเคยยกแล้ว <laughs> หนัก บ่กล้ายก
หนักไหม คุณจับข้างหน้าครับ
ระวังเครื่องประดับเด้อล่ะ
ต้องยกประดิษฐ์ทำกัน
นั่นแหละเอาอันเกตใส่เอาเกตใส่ละ เอาเกตใส่เกตใส่ละ
ใส่เฉพาะเครื่อง
แต่เป็นตะตกมา
เครื่องมันจะแทง
เอา
เดี๋ยวตกมันเป็นหินครับพระเดชพระคุณ
หนักบ่
หนัก
เอาบัดนี้ ยับออกมาตะผีจะน้อยละมะ
มาเต๋า
เอามาพี่มาพี่ละมาพี่ละ
มาอย่ามา
ไหวบ่ละ ฮะ ไหวอยู่บ่ ขนาดกับ อุ้มน้ำกัน ไหวไหวไหวจังเทิงบ่เป็นตะลุดบ่ละ
ระวังเลยให้แต่เปลี่ยนมือ
นั่นเห็นบ่
แม่นครับแต่บ่เตรียมไว้ยากอีหลีเลยหลวงตาเนาะ
โอ้ยเป็นเรื่องใหญ่แล้ว
ครับ ใช่แต่หลวงตาคือท่านบ่ดี
คำบ่ขึ้นไปหันแล้วบ่ขึ้นไป มันเป็นเรื่องเติบอยู่
ไม่เห็นอย่างนี้
ตีของตีละครั้ง
อาจารย์ได้ยอดเลยนะอยู่เนาะ ได้ยอดเลยนะครับเนี่ย
ตั้งพี่สันเนาะ
เป็นรัดไปแล้ว
ใช่ล่ะ ใช่ละพุ่มดอกไม้ เอาตั้งหันบ่ได้ลงมาเลย
ลง
มันบ่เป็นขบวนน้องมองนี่ หลีกได้พอที่ไปนี่ได้ บ่ได้เอาแทนพระเอาแทนนั่นเอาแล้วซ้ำนี่แหละเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวละเด้อ อันนี้มนต์บุษบกมาตั้งซะก่อนครับ ว่าจะน้อยจะน้อยเพราะขึ้นไปบ่มีเวลา
ใส่ยอดก่อนใส่ยอดก่อนหรือใส่ไม่ได้เอาลงใส่ยอดใส่ยอดก่อน
เครื่องกลางแล้วครับ
ลงกัน
ว่างว่างลงมาลงมา
มันจะหูจักเวลาอัน ง่ายทำไม
ยังได้ยังเด้อ
โอ้อันนี้ว่าซอยกันเลย
เอานิมนต์เอาฐานขึ้นละ ห้วยโต๊ะที่บ่หักบ่ละ
ตัวนี้อันนั้น เดี๋ยว ตัวนี้กระดาษ
วางไว้เลย ผ้าหนักนี่
โอ้รถ
ระวังจะจับเครื่อง
เอามันเอาอยู่
คันแสงซองนี่ใสงามขนาด นั่น เอาประดับสาระ ตรงแล้วบ่นี่ เอาเพชรตรงๆมั้งละ
ต้องขึ้นโดยใส่นะครับ
บัดนั้นเอาอีหลีจะค่อยเหน็บจะค่อยหยัง อันเจอไว้เด้อผู้ใดเฮ็ดจังใดเฮ็ดจังใดใดหันบัดถ้าอีหลีหัน มันที่เข้าใจ
ตัวนี้ลงไม่จำ
ครับมันลงไม่ สูงอีกครับติดยอดครับ โอ้
ไม่
ติดเสียนครับ
เอาทำให้ตรงๆหน่อยดิ
ติดเสียน
เอาเลื่อนได้
ยังบ่ได้ตรงนะ
ต้องเอากาวมาติด
เฉพาะเครื่องประดับนี่120,000 บาท
ทองกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
100%
ครับ
เรียบร้อยนะ อ้าวนิมนต์ อ้าว เพราะว่าขึ้นไปข้างบนแล้วมันแคบ เราสรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ สวดมนต์บทพิเศษพร้อมกันเด้อ เอาดอกไม้มาตั้งนี่ซะก่อนมะ ครับเอานิมนต์ครับ เอาจัดงามๆล่ะ <coughs> พร้อมแล้วนะ ต่อไปสวดมนต์บทพิเศษสรรเสริญพุทธคุณ ธรรมคุณสังฆคุณไปพร้อมๆกันเด้อดังๆนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัม พุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณัง คังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจ มิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัม กังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจ มิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจ มิตติยัมปิสังฆังสรณัง จา มิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวน จรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทู อนุตตรัง ปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุษย์ นางพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตัง ติโก กาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัญ ติตัมโพวิญโยหิเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน สาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต วกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิ ปุริสปุคลาเอสัมภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย ตากินายโย อัญชลิกรณิโย อนุตตรัง เกตังโลกัสสตินะโมเม สัมภพุทธานังอุปัน มเหสินังตานังกโรมาเวโรเม ตังกโรมัง โสสรณังกโลโลกหิโตเตปังกโลจุเตนโรโกนทัญโย โมโกมังคโลปุริสาสโบสุมโนสุมโนเดโร รติวันทโนโสภิโตคุณสัมปันโนอนุมันทัง จนุตโมปทุมโมโรกปะโจโตนังวรสารติปทุโมตโรสัตตสารโรสุเมง อัมปติโปกโลสุชาโตสัมภโลกัง ปิยทัสสินราสโบ อัตตทัสสิการุณิโกธัม ตโมนุโตเสตโตสโมโลเกเตโสจวัฏตังวโรปุ จวรโต พุทโธวิปัสสิจานุปโมสิกิสาปหิน ทาเวสบุสุขทายโกกกุสันโตสัตวาโหโกนัง ระนันจโหกัสสโปสิริสัมปันโนโคตัม สกยัมขโว เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะคะวัง เตยังวิหารติเจตวันเนอนาถปิณฑิกาสาราม ตัตระโคภะคะวะเบโกอามันเตสิเบกโวติปตัน ภะคะวะโตปัจจโสสุงภะคะวะ ตถโว จาเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยัง ตายบาวิตายบาหุเลกตายยาเนกตายวัตุก ยานุติตายปริจิตายสุตมาลาตายเอกัง นิสังสาปฏิกังกากตเม กาตัสสะสุขังสุปฏิสุ ปฏิปุญจตินะปาปะกังสุปินังปัสสติมโน ปิโยโหติอมโนสานังปิโยโหติเทวตาระกันตินาสัง วิสังปัสสะตังวากมติตุวตังเจตังสมาธิยติมุขวัน เสตติอสัมโมโนกาลังกโรติอุตริงอปฏิเวจันโตธัมมโลกุง เตหังสุขิโตโหมิเนโตโกโหมิอเวโรโหมิอปยาปัน โหมิอเนโกโหมิสุขิอัตตานังปริหารามิสัพเพ สัพเพปานาสัพเพพุทธาสัพเพปุคลาสัม อัตตภาวะปริยาปันนาสัพพเยติโยสัง ปุ ริ สัพเพ อริยาสัพเพ อนาริยาสัพเพเทวัง
สัพเพ
มนุสสาสัพเพวินิปาติกาเวราอัมพยาปัจจา นิ
ตาสุขีอัตตา
นางปริหารันตุสัพพทุกขาปมนจันตุลาตสัมปติโตมาเวกาจันตุกัมมัส
สกากัมม
ยาตกัมมโยเนกัมมปันโตกัมมปฏิสารนายังกัมมังกเรน
สันติกัน
ลยานังวามปะกังวาตาสตายาตาภเวสันติเมตายาภิกขเวเจโต
วิโมติยา
อาเสวิตายาภาวิ